ฮัลโหล สวัสดีทุกผู้มีเกียรติและผู้ติดตามที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะคะ วันนี้ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิว skin The Series กันอีกแล้วค่ะ และ skin แรกที่เราจะมารีวิวในวันนี้ก็จะเป็น skin ทองของเด็กขี้แย ก็จำได้กันหรือเปล่าคะว่า hunter ตัวนี้เนี่ยเป็นคุณชายตัวน้อยที่แต่ก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสามารถเยอะมากเลยนะคะ แต่ตั้งแต่มีการถูกปรับลูกไฟเนี่ยน้อยคนแล้วนะคะ ที่จะยังเล่นอยู่ในตอนนี้ แต่เนื่องจากในนาม main เก่าของเรานะคะ ก็จะลองกลับมาเล่นกันดูอีกสักครั้งหนึ่งว่า วันนี้เนี่ยน้องเด็กขี้แยของเราเนี่ยจะเล่นบ้งหรือว่าจะเล่นแบบ ปังไปเลยพังแบบพังเลยอะไรอย่างนี้ก็ไปรับชมกันเลยว่าวันนี้น้องคุณชายกับองค์ราชินีจะปังแค่ไหน yes สตาร์ทเข้าเกมมาเรียบร้อยค่ะทุกคน ไหนดูซิโอ้โหแล้วดู map ดิ ดู map ดิทุกคนหนูสภาพ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น น้องเด็กขี้แยก่อนนี่ไม่ได้หยิบน้องนานลืมหรือเปล่าโอ้เห็นตัวละคร ผมนี่เปลี่ยน perk เลยครับแป๊บหนึ่งนะ ผมนี่เปลี่ยน perk เลยครับเอานั่งตายไว้สามไปแล้วแหละ <laughs> อย่าให้เห็นหน้านะ โอ้โห เกิดห่างไกลความเจริญพอๆกับแม่งูเลยแฮะทำไมเวลาฉันเล่น hunter นี่มันชอบเกิดห่างไกลความเจริญกันจริงๆเลยนะ เอาล่ะรับบี้หนูเล่นยังไงนะลูก <laughs> โอ้ยไม่ได้หยิบนานละบ้าบอจัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หนู re skill ให้สาวน้อยทำไมอ่ะ หนู re ทำไมลูก ต้นเกมมาหนู re ทำไม เจอเป็นแดนเซอร์หญิงของเราก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะร็อบบี้ของเราได้ทำการเดินเข้าไปหา female dancer จากนั้นนะคะก็ลูกไฟใส่เข้ามาแล้วก็ทำการตีไปหนึ่งทีแล้วเธอเลือช็อกไปเลย ยังไงล่ะ ข้ามหน้าต่างอ่ะ ชิบข้ามหน้าต่างผ่านมานะคะ แล้วก็อุ้มลงห้องวีอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนเอ๊ะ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 โอ้ยหน้าจอแกงทุกคนช่วยด้วยลืมเช็ดหน้าจอก่อนนะคือจริงเช็ดหน้าจอแล้วเว้ยแต่เหมือนน้ำมันหยดใส่อ่ะมาบอกมาเดี๋ยวต้องไปเช็ดหน้าจอซะหน่อยละ โอเค อึ๊บนั่งลงไปตรงนี้นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวปัก ต้นไม้เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ เอาไว้ส่วนง่ายๆตอนนี้น่าจะยังไม่มีใครช่วยกันหรอกแต่สาวน้อยก็คือ ขอโทษนะ คือสาวของเราคนเนี้ยเราสุ่มเจอตั้งแต่ตอนที่เล่น Survivor ด้วยกันแล้วค่ะ คือนางน่าจะ tier C เอ็กกาใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดไม่ได้บูลลี่นะ แต่เหมือนนางจะยังอ่านเกมไม่ได้แข็งมากค่ะทุกคน ก็ถ้านางสิงต้นเกมอย่างนี้ก็ชัด <laughs> ก็ชัดแล้วล่ะ น่าจะยังอ่านเกมไม่ได้แข็งมาก แต่นี่เป็นระดับ rank Griff เลยนะ นี่ระดับ rank Griff เลยนะ เขาก็ต้องแบบว่าเขาอาจจะแบบกักๆประมาณว่า เฮ้ยเราแบบอ่อนให้เราอะไรอย่างนี้ ก็อ่อนให้แล้วค่ะดีแล้วค่ะ เพราะว่าส่วนตัวถ้าไม่อ่อนให้ในแพ้แน่เลย <laughs> ตรงนี้ไม่มีอ้าวกันจิฮัลโหลได้ข่าวว่านายชอบพกไฟวิวลั่นไฟวิวไปแล้ว ไม่มีประโยชน์หรอกหล่อนน่ะ ไม่มีประโยชน์หรอกพกไฟวิวฉันตีบ้านห้องวีได้เว้ย ฮะ ฉันตีบนห้องวีได้ไม่มีประโยชน์หรอกไฟเป็นของแกน่ะ มาเลยค่ะ ขอตีสักฮะ ตาฝาดหรือเปล่า หนูจะเดินเข้ามาทำไมเนี่ย เอาเข้าไป เอาเข้าไปทำไมเมื่อกี้ฉันไม่ตีสาวน้อยก่อนนะไม่งั้นได้3ศพเลยนะเนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วหนูจะเดินกลับมาทำไมวิธีการหลบแบบไหนของเธอเนี่ย <laughs> วิธีการหลบแบบไหนเนี่ยอะลงไป ถ้าชอบห้องวีนะ เห็นไม่ค่อยอยากจะขึ้นเท่าไหร่นะห้องวีเนี่ยฮะ ได้ข่าวว่าตายแล้วใช่ไหม นั่งลงตรงนี้แหละ กันจิลุกได้แล้วใช่ปะนั่นไงว่าแล้วเชียร์ฉันไม่สนใจลูกก๊อบแก๊บของแกหรอกนะ มานี่ให้ฉันฟาดซะดีๆเลย ฉันไม่สนใจลูกมะนาวของหล่อนหรอกนะยัง แล้วสาวน้อยยังไม่ฉีกไปไหนอีกเลยเนี่ย ยังจะอยู่กับเพื่อนอีกใช่ไหมได้ข่าวว่าอีนี่ลุกเองไปแล้วใช่ไหมโอเค เปิดรากเฉียงไป ทุกคนอาจจะเปิดรากตรงกันก็ได้นะคะ แต่เขาชอบเปิดรากเฉียงมากกว่า เปล่าหรอกคือเปิดว่าวแล้วก็หาข้ออ้างไปเองนั่นแหละ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอ้าวคิดว่าจะดิ้นตามเรารอดเหรอลูกไฟหนูอยู่ข้างหลังนะไอ้หนู เห็นอย่างงี้เนี่ยลูกไฟพี่ก็แม่นนะจ๊ะ จับไปนั่งก่อนเลยนะคะ ก็ตรงนั้นมีลูก เอ้ยไม่ใช่ มีลูกไฟเยอะแล้วก็มีเก้าอี้เยอะด้วยมีเพื่อนมาดึงนะเนี่ย เครื่องไม่เดินนะเราอะเชลีเดอร์มาดึงใช่ไหมเชลีเดอร์มาดึงก็เครื่องไม่ต้องเดินจ้ะ3เครื่องตลอดไปเนอะ <laughs> อ่ะมาเฮ้ยเดี๋ยว หน้าจอดูแกงไออันนี้คือไม่ได้จะ toxic นะคือหน้าจอแกงไอ โอ้ยเสร็จแล้วต้องไปเช็ดหน้าจอจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบ โอ้ยไม่ชอบเลยอะมาไหนดูซิเธอจะไปไหนกันนะเดี๋ยวปักต้นไม้ไว้ตรงนี้ก่อนไอ้อ้าวไอ้นี่บังอาจมากนะบังอาจ cancel ลูกไฟของฉันอย่างนั้นลูกไฟฉันน่ะมีค่าอย่า นี่แน่ เสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนั้นไปดึงกันแล้วแหละก็จับนั่งเลยละกันต้องมีใครสักคนหนึ่งอยู่บนเก้าอี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องดี เอ้าจริงๆจะพาลงไปตรง basement นะ แต่ว่าไม่ได้อะเอาตรงนี้ก็ได้หน้าจอแกงค่ะ ไม่ได้จะ toxic นะ หน้าจอแกงเฉยๆเมื่อกี้โดน cancel ใช่ไหมปักใหม่ก็ได้ ฉันปักใหม่ก็ได้จ้า เอ๊ะหูยังขึ้นอยู่เลยสาวน้อยไม่น่าจะมาหรอกถ้ามาเนี่ยคือฉันจะอึ้งมากเลยนะ เอ๊ะเสียงเชลีเดอร์เป็นคนมาค่ะ แสดงว่าตอนนี้สาวน้อยก็ต้องปั่นไฟอยู่ใช่ไหม ไหนเชลีเดอร์รึบเอ้าโอ้โหหลบด้วยหลบหลบยังไงคะ ดึงอย่างนี้เลยเหรออ้าวลั่น flywheel ทำไมว่าแล้วต้องลั่น flywheel อยากได้แผลนางจังเลยน่ะไหนๆกันจีก็ลุกเองไปแล้วก็ ดีค่ะ เพราะว่าสาวน้อยจะต้องมาดึงเท่านั้นนะคะ แล้วก็เครื่องจะไม่เดินด้วย ขอหน่อยละกัน ขอหน่อยละกันเชลีเดอร์โอ้ยเสียเวลาจังเลยนะเนี่ย ในเมื่อการไล่เชลีเดอร์มันเสียเวลานักเรากลับไปเอาสาว เอ้ยไม่ใช่เรากลับไปเอากันจีก็ได้ หูยังขึ้นอยู่แสดงว่าหล่อนจะมา group up อย่างนั้นเหรอ ไม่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 ให้ group up อย่า phase 2แล้วใช่ไหม อ่ะลงไปนั่งเชลีเดอร์ก็น่าจะมาแหละ ส่วนโอ๊ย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 ทำไมหน้าจอเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ๊ยรับไม่ได้เลย ไหนดูซิเชลีเดอร์จะมาใช่หรือเปล่า แต่หูขึ้นแถวนี้นะ เอ อยู่ไหนนะ ข้างหลัง อ๋อ นั่นไงข้างหลังจริงๆด้วย จะโดนลูกไฟไหมนะครั้งนี้เนี่ย ฮะ จะโดนลูกไฟไหม จะโดนลูกไฟไหมไม่โดนว่ะ งั้นใช้การชาร์จตีเลยแล้วกัน ไม่ได้ประโยชน์นะคะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงขนาดนั้นน่ะ เปไม้ไหม ถ้าเปไม้แล้ววนไม้แล้วฉันจะขำให้นะ เอ้าเดินฉีกไปอย่างนี้เลยเหรอ ได้ดิพี่ ได้ดิ บูทความเร็วมาแล้วก็ตีเลยแล้วกันยังไง ใช้ลูกเองไปแล้วก็เหมือนกับฆ่าตัวตาย ใช้ลูกเอลเลยใช้ลูกเองเร็วเกินไปก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะนางหนู ได้ข่าวว่า phase สุดท้ายแล้วใช่ไหมสลับ skill เลยค่ะ แล้วก็เดาว่าสาวน้อยน่าจะ teleport หรือไม่ก็อยู่ไกลๆนี่แหละ ตรงนี้ตายแล้วนะคะทุกคน ไม่มีเครื่องสั่นตรงไหนเลยนะคะ ท้องหน้ามีไหมหูขึ้นแล้ว อยู่ไหนอะเอ้ยฉันเห็นออร่าตรงนั้นน่ะ ฉันเห็นออร่าตรงนั้นน่ะ ไม่มีทางซ้ายทางขวาเลยนะคะ ยังเจ็บสองคนอยู่เลยแต่นี่พยายามฟังเสียงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะ หน้าจอก็แกง วิเดี๋ยวนะ ในแบบนี้มันมีอาวุธลับอยู่อย่างหนึ่งนี่นาเอ้ยตรงนั้นมีไม่รู้ว่าจะเป็นการโค่นหรืออะไรนะคะ แต่เราเอาเพื่อความชัวร์ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวนะ ในห้องนี้มีหลุมด้วยนะเนี่ย ไหนดูซิ อ๋อ อยู่คนละฝั่งเลยค่ะทุกคน โอเค ไม่เป็นไร เราอ่านจอมอนิเตอร์เป็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เปรียบตรงนี้นี่แหละ teleport ก็จะมาแล้วนะคะ รู้นะว่ากลางโบสถ์ตรงนั้นน่ะมันมีคนอยู่นะ ฉันเห็นนะ ฉันเห็นมาจากจอมอนิเตอร์แล้ว เธอเป็นใครกันน่ะ เป็นสาวน้อยป้าหรือว่าเชลีเดอร์ โอ้ยโอ้ยหน้าจอ หน้าจอ หน้าจอ โอ้ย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  โอ้ยเสร็จแล้วฉันต้องไปเช็ดหน้าจอนะมั้งเนี่ย โอ้ยอุตส่าห์ฝืนเล่น คือถ้าเป็นเซเวอร์มันยังมีเวลาไปแบบไปเช็ดได้ไง แต่นี่คือ hunter จ้า แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเป็นสาย hunter ชิวๆนะคะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ช่างมันนะคะ ไม่มีเลยแฮะตรงนี้ แต่หูยังขึ้นอยู่เลยนะ แต่เมื่อกี้ได้ยินเสียงจากทางซ้ายปะไม่รู้ แต่ตรงนั้นเครื่องสั่น เอาตัวที่ตรงนี้ก่อนแหละ เอาตรงนี้ก่อนแหละ เดาว่าตรงนี้คือสาวน้อย เดาว่าอย่างเงี้ยคือสาวน้อย ชัวร์นั่นไงว่าแล้วโอ้ยเปิดเบี้ยวอีกแล้วชัดชีวิต มาเลยจะไปไหนคะด้านไดหาดทำไมด้านไดหาดทำไม โอ้ยไหนๆก็เหลือคนสุดท้ายละ เครื่องไม่สั่นหรอกทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราขอตัวไปเช็ดหน้าจอแป๊บนึงนะคะอาชึบหน้าจอเสร็จแล้ว ไหนกลับมาเฝ้าต่อซิตรงนั้น อ๋อ ตรงนั้นไม่ใช่คนนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นพวกต้นโพต้นไทรที่เวลาเราวางแล้วมันเกินในแมปมากเกินไปอะค่ะ มันก็จะ ล้มไปเองนะคะ เดี๋ยวนะ แล้วคือเธอจะคลานไปไหนอะเอาตรงนี้เก็บมาก่อน นั้นจะคลานไปไหนอะฮะ หนูจะคลานไปไหน ตรงนี้มันไม่มีคน เดี๋ยวเราจะถ่วงเวลารอจนกว่า teleport จะมาก็ได้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ เพราะตอนนี้เรารู้หลุมแล้วด้วยอะ เอายังไงคะสาวน้อย ถ้าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปดีคะ หนูจะคลานไปไหน มันจะคลานไปไหนฮะ จะคลานไปไหน <laughs> จะอ้าวเอาอย่างนี้เลยเหรอ แต่ไหนๆแล้วก็ต้องสลับตัวกับย่าแมรี่อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันพาร็อบบี้กลับไปที่คฤหาสน์ก่อนแล้วกันเนาะ เอาละแมรี่ ฉันอัดของล็อบบี้เสร็จแล้วล่ะ แต่ก็ต้องตาเธอแล้วสินะ
ก่อนที่จะสลับตัวฉันไปเล่นนะเธอมาตรงนี้ก่อนทีสิเจ้าของช่อง
มีอะไรเหรอแมรี่ ทำไมไปเลยไม่ได้อะ
เมื่อคืนฉันบอกเธอว่ายังไง ฉันบอกว่าให้เธอเติมเงินเข้ากระดุมให้แล้วไม่ใช่เหรอ แบบนี้เนี่ยฉันก็ได้ช้าพอๆกันเลยนะสิ ฉันอุตส่าห์ไม่ไปเติมที่ร้าน เพราะว่าบางร้านเขาตอบช้า ไหนจะคิวส่งยาวอีก ฉันก็เลยให้เธอเติมให้แท้ๆเลย สรุปแล้วมันต่างอะไรกันมันก็ช้าพอๆกันเลยไม่ใช่เหรอ
ใจเย็นๆนะแมรี่ เธออยากได้ skin อะไรเหรอ
ก็เธอน่ะยังไม่ได้ซื้อโทมิเอะในไอดีหลักนี้ไม่ใช่เหรอ ฉันก็เลยให้เธอเติมให้ยังไงล่ะ แล้วไหนล่ะ ฉันไม่เห็นเธอจะเติมให้เลย ยุ่งแต่กับอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่ต้องห่วง เพราะว่าฉันเติมที่เติมเซ็นเตอร์ 24 ยังไงล่ะ
ฮะ อะไรนะ
เติมเซ็นเตอร์ 24 24 ก็ย่อมาจากว่าสามารถเปิดบริการได้ตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองค่ะไง
เป็น
เหมือนเซเว่นใช่ไหมล่ะ แมรี่ ถ้าเธออยากจะใช้เนี่ย แต่ว่าเธอขี้เกียจกดหรือว่าหาไม่เจอใช่ไหม เธอสามารถกดเข้าไปที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะ พอกดเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถเติมได้เลย เติมทั้งราคาถูกแล้วก็ปลอดภัย สามารถเติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงไม่เห็นต้องง้อใครเลย ถ้าสมมติว่าเธอเนี่ยชอบเก็บยอดเติมใช่ไหม เธอก็แบบว่าไม่ต้องรอหรือว่าไม่ต้องอะไรเลยนะ บางทีร้านแบบเขาก็จะเติมแล้วก็ตอบช้าใช่ไหมล่ะ บางทีก็จะคิวยาว บางทีก็จะอะไรอย่างนี้ เธอสามารถเติมเองแล้วจะไม่ง้อใครเลยนะ ก็เติมเซ็นเตอร์ อยากเติมเกมอะไรก็เติมเองได้เลย เป็นตัวของตัวเองขั้นสุดไปเลย เป็นยังไงแมรี่เข้าหรือยัง
มันก็เข้าแล้วล่ะ ว่าแต่มันมาตรงนี้ได้ยังไงวะ
อ้าวโทมิเอะยินดีต้อนรับเข้าสู่คฤหาสน์หลักของฉัน
ฮะ นี่ฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงกันเนี่ย มันเกิดขึ้นไวมากเลย
ก็ที่มันเกิดขึ้นไวนะเพราะว่าฉันเติมเกมผ่านเว็บเติมเซ็นเตอร์ 24 ยังไงล่ะ เป็นยังไง เร็วเห็นไหม เร็วสุดๆไปเลยว่าแต่ว่าแมรี่หยุดพูดมากเลยละ ฉันเติมให้เธอละ เธอก็ต้องไปลงแมตช์กับฉันดิ
เดี๋ยวเจ้าของช่องฉันฟังไม่ทันวะ
มาถึงคิว main หลักของเราอย่างเทศกาลสีเลือดหรือว่า Bloody Queen นั่นเอง ตัวแม่ตัวมัมฉันที ฉันบอกเลยว่าฉันเป็น main แมรี่ในสายเลือดนะคะ มือเปียกแค่ไหนฉันก็เล่นได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพูดพร่ำทำเพลง เอาคุณย่าไปลงสนามกันบ้างดีกว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นคุณชายตัวน้อยไปแล้วใช่ไหม สตาร์ทเข้าเกมมาเรียบร้อยค่ะ วันนี้หยิบเป็นแบบไม่ใช่หยิบเป็นเครื่องประดับที่เข้ากับคุณย่านะคะ น่ารักสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราจะเล่นชิวๆนะคะ ไล่ช้าไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในโหมดอารมณ์ดีค่ะ ไล่ชิวๆไม่ต้องรีบนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไปฝึกตี Terror มาแล้วด้วยสิ ก็เลยแต่ก่อนเนี่ยตี Terror เก่งอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะไปฝึกมาแล้วก็น่าจะดีกว่าเดิมนะคะ น่าจะเกิดอยู่ตรงนั้นป่ะ ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ ไหน อันนี้ไงหูขึ้น ตรงนี้ป่ะ อุ้ยเสกไกลเกินไป เสกไกลเกินไป ตรงนี้มีห้องวีอยู่ เดาว่าน่าจะเป็นนักบวชหญิงหรือเปล่า เดานะ เพราะได้ยินเสียง ใช่ปะฮะจริงด้วย จริงด้วย ฮึบ โอเค จริงๆ เมื่อกี้ฉันควรจะลงไปดีกว่านะเนี่ย สาวน้อยสิงต้นเกมอีกแล้วเหรอ สาวน้อยสิงต้นเกมอีกแล้วเหรอ ทำไมเขาสิงด้วยกันเก่งจังเลย เขามั่นใจเหรอ อ้าว อีนี่ อีนี่ อีนี่จะเปิดวาร์ปอย่างนี้ไม่ได้ โอ้ยอยู่ใกล้แม่เกินไปนะลูก ไหนแม่ขอดูหน่อยซิว่าหนูจะวิ่งขึ้นไปที่ไหน บลิงแม่มาแล้วนะ Blink แม่มาแล้วนะลูก ฮะ โอ้ยลงไปอย่างนี้ เรายังใช้ blink ไม่คุ้มนะคะ เดี๋ยวเราขอลงไปตรงนี้เลยเห็นไหมเข้า warp ตอนนี้นางน่าจะ warp หมดแล้วค่ะ ตอนนี้สามารถใช้ blink ได้แล้วนะ ตอนนี้สามารถใช้ blink ได้แล้ว เราจะเล่นลายเดิมอย่างนั้นเหรอ แน่ใจนะว่าจะเล่นลายเดิมน่ะ ฉันสามารถ blink เก็บเธอได้เลยนะ blink เก็บได้เลยนะ จะหนีไปไหน จะหนีฉันไปไหนอย่างนั้นเหรอ เจ้าของช่องนี่แล้วก็ พอได้ทีไรก็เป็นอย่างนี้ประจำเลยนะ อ้าวแมรี่มากับเขาด้วยเหรอเวลาเธอเล่นฉันก็ต้องมาด้วยสิโอเคโอเค จับน้องแมลงสาบมานั่งตรงนี้พรินแท็นั่งตรงนี้ไปเรียบร้อยนะคะ เราไม่ได้พก Wanted Order มาด้วยสิ เรารู้นะคะว่าตำแหน่งอยู่ทางขวาคนหนึ่งน่ะตรงนั้นน่ะ แต่ว่าตรงเนี้ยกลางแบบไม่มีคนเลยค่ะทุกคน อ่ะเครื่องมันเสร็จละ ว้าเดี๋ยวเราอยากจะได้แผลก่อนมันเข้ามาจังเลยอ่ะ อยากได้แผลก่อนเข้ามาเป็นนักหุ่นเชิดด้วยนะคะ อยากได้แผลก่อนเข้ามาเก้าอี้จังเลย จะใช้อมตะหน้าเก้าอี้ใช่ไหมล่ะ จะใช้อมตะหน้าเก้าอี้ใช่ไหมล่ะ ขอใช้ทักษะที่ฉันฝึกฝนมาทั้งชีวิต ขอใช้ step นี้ล่ะ เรียบร้อย อีกคนนึงเป็นสาวน้อยแล้วก็ขอตีเลยแล้วกัน นี่ยังโลกเกินไปนะเจ้าสองคนคนนี้น่ะฮะ โลกเกินไปหรือเปล่า <laughs> ความเป็น main แมรี่มันอยู่ในสายเลือดอะไรประมาณนี้เหรอ <laughs> อ่ะจับไปนั่งตรงนี้ ตรงนี้ก็เก้าอี้ใกล้ๆนุ่มๆสบายๆนั่งใกล้ๆเพื่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเหงาไง <laughs> ไป ตรงนี้ยังไม่มีหูขึ้นนะคะ แต่ว่ามันอยู่3เครื่องแล้วยังจับคนสุดท้ายนั่งทันทีไม่ได้ค่ะ แต่จริงๆคนสุดท้ายก็เป็นหมอ แต่เราแค่ไม่รู้แบบว่า เราแค่ไม่รู้หลุมเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราปล่อยสาวน้อยมาลุกเองไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ เอาแผลหมอก่อนเนาะ ฮึบ โอเค ลุกไปเลย ลุกจะไปไหนก็ไป เดี๋ยวเราเอา2คนนั้นก่อนจะดีกว่านะคะ เพราะว่าสาวน้อยเนี่ย เอาจริงๆมันก็คุ้มแหละ แต่มันไม่มีความท้าทายค่ะทุกคน คืออะไรที่ตื่นเต้นเนี่ยมันก็จะดีกว่าใช่ไหมล่ะ ไหนลองขึ้นมาตรงนี้จะขึ้นทันไหมนะ เอาไม่ทันแฮะ เสียดายจังเลย ไม่เป็นไร ฉันยังมีกระจกเหลืออีก6วินะคะทุกคน เดี๋ยวรอ3 2 1 มันจะต้องลงจากสถานีแล้วก็ไปที่ตรงนู้นแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจะรอหอนออร่าเสร็จแล้วแล้วก็เสกมาเลย มองไม่เห็นอะโอ้ object บังมองไม่เห็น อุ๊ย เปิดอมตะเลยเหรอ หนูเปิดอมตะเลยเหรอลูก เอาสิมา เอามาเลย มาเลยไหนขอดูหน่อยสิ ฮะ เจอทักษะแบบนี้กับแม่เหรอ ทักษะอย่างนี้เนี่ยนะ แกใช้ทักษะอย่างนี้แล้วแกรอดเนี่ยนะ โห ภูมิใจตายเลยนะเนี่ย ใช้แบบนี้แล้วคือรอด ภูมิใจตายเลย ฮะ แล้วจะรอดอีกนานไหม รอดอีกนานไหม เล่นไม้นี่กับแม่ไม่ได้บ่อยหรอกนะ สรรหา อย่าใช้ทริคเดียวกันกับ hunter บ่อยๆนะเว้ย ฉันเตือนแล้วนะ น่าจะตุยเย่หรือยังนะคนนี้ ไหนจับนั่งซิหรือ phase 2กัน phase 2ปะ phase 2ค่ะ ฝั่งนั้นฮิวกันเรียบร้อยนะคะ อยู่ไหนวะ ตรง นี้ไม่มีนะคะออร่าไม่อ๋อเดี๋ยวนะแล้วคือสาวน้อยสิงเลยเหรอคือสาวน้อยมันเป็นอะไรกันเหรอฉันไม่เข้าใจ เดี๋ยวนี้วิธีการเล่นสาวน้อยเขาเป็นอย่างนี้เหรอแต่ไอดีนี้ rank มันอยู่ประมาณ rank กริฟเลยนะปกติเขาเล่นอย่างนี้เหรอวะฮัลโหล <laughs> ไม่จะบูลลี่นะแต่เป็นการเล่นที่เรารู้สึกว่า Amazing มากเลยคือส่วนใหญ่เวลาเขาเล่นสาวน้อยเขาจะไม่สิงต้นเกมอ่ะทุกคน เขาไม่เข้าใจ <laughs> เขาสิงต้นเกมอาจจะแบบมากับตี4คนนะแต่อันนี้เขามาด้วยกันเหรอ ก็อาจจะนะแต่สิงกับหมอแบบนี้จะดีเหรอฮะสิงกับหมอแบบนี้จะดีเหรอ หมอจะฉีกไปไหนคะโอ้วิ่งขึ้นตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการฆ่าตัวตายเบาๆนะ เหมือนเป็นการฆ่าตัวตายเบาๆนะลูกแต่ถ้าเกิดว่า hunter ไม่แข็งพอมันก็รอดแหละ ฮะ โลกซะด้วยมี sprint นี่เองฮึบอ้าวอ๋อได้เป็นสาวน้อยแทนค่ะทุกคนโอ้ยจะเข้ามาขวางทำไมแล้วคือสาวน้อยไม่ปั่นไฟด้วยนะคือจะตามบล็อกเดี๋ยวหนูไม่ปั่นไฟเหรอลูกคือหมอเนี่ยถ้ายื้อเป็นเนี่ยยื้อได้นานเลยนะแต่คือสาวน้อยไม่ปั่นไฟจ้าสาวน้อยบอกหนูไม่ซีเรียสค่ะโอ้ยฉันละเครียดจริงๆเลยนะ ฉันละเครียดจริงๆเลยนะ ฉันต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้นะเอ้า โอ้ยฟันโดนตามรถไฟค่ะฉันไม่กลัวไม้หรอกย่านางหมอฉันไม่กลัวไม้เล่นไม้กับฉันบ่อยๆแล้วเกมพับทุกไม้เลยนะเนี่ยรู้นะว่าหมอต้องพับทุกไม้หมอแบบหมอเขาจะชอบเกาะไม้ค่ะแต่แกจะพับทุกไม้แบบนี้ไม่ได้ฉันยังไม่มีบลิงค์เลยหนูเล่นหลังไม้หน่อยก็ดีนะลูกโอ้หนูพับทุกไม้เลยไม่เป็นไรกระจกฉันมาแล้วกระจกฉันมาแล้วมานี่เลยเอา สาวน้อยหนูซับแบบใดหนูซับแบบใดเนี่ยมานี่เลยมานี่เลยฮึบอะไรวะเนี่ยฉันงงกับการจ่ายกระดาษของเธอซะเหลือเกิน ฉันงงเหลือเกินพังไม้ทิ้งก่อนฮึบ มาแมรี่เก็บสีให้ได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ แต่เจ้าของช่อง เธอเก็บสีไว้แบบนี้เดี๋ยวทุกคนดูแล้วเนี่ยเขาก็หาว่าคลิปสั้นหรอก15 นาทีกว่านะไม่สั้นหรอก อะปกติเขาเนี่ยจะเห็นว่าเซอร์เขาจะชอบนี่ไงปกติเซอร์จะชอบกดยอมแพ้เองถ้าไม่กดยอมแพ้เองเนี่ยแสดงว่ามันมีทางไปต่อสินะ อ่ะไม่เป็นไรชิปอ่ะว้าตามตอบอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เราเล่นชิลๆค่ะสบายๆเลยนะ ก็เลยไม่รู้สึกจะซีเรียสมากขนาดนั้นนะคะหมอคนนี้เริ่มไม่วนไม้แล้วนะหมอเริ่มใช้ไม้ทุกอย่างแล้วนะเนี่ยแต่ sprint หนูก็มีน้อยลงแล้วนะ sprint หนูก็มีน้อยลงแล้วนะ เอาเลยเอาเลยถ้าจะจุกคิดว่าจุกได้นานเอาเลยลูก มาฉันมีชาร์จตีเดินไวก็ชาร์จเลยแล้วกันชาร์จตีเดินไวแล้วก็ชาร์จไปเรียบร้อยจัดไป นะพังไม้ทิ้งเผื่อเขาจะยอมแพ้เองไม่ยอมแพ้ด้วยเหรอหนูไม่ยอมแพ้กันเหรอลูกทำไมหนูไม่ยอมแพ้ หนูกดยอมแพ้ไปแล้วเหรอ แต่ตอนนี้นะคะ เราจะยืนชมความสวยงามของแม่ก่อน คือทุกคนน่าจะเห็นกันนะคะว่าแมรี่เนี่ยเป็นตัวที่เราเล่นบ่อยที่สุดโดยเฉพาะเทศกาลสีเลือด คือหยิบเทศกาลสีเลือดมาแล้วความมั่นใจมันเต็มร้อยมากเลยค่ะทุกคน น่ารัก ดูสิ น่ารักไหม <laughs> น่ารักไหมคุณแม่ คุณแม่กับองค์ชายในวันนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เขากันด้วยนะคะ ปิดคลิปซะตรงนี้แหละ เพราะยังไงเดี๋ยวคุณหมอก็ยอมแพ้เองอยู่ดีนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นความสวยงามของคุณย่าด้วยนะคะ หมอทำตัวน่ารักก่อนเร็ว ทำตัวน่ารักก่อน ปิดคลิปให้เขาหน่อย ถ้าเกิดว่าคนนี้มันไม่ยอมแพ้นี่หนูจะจับเขาไปนั่งแล้วนะ ก็ไม่ได้จะ toxic นะ แต่ปกติเขาจะชอบยอมแพ้กันเองไม่ใช่หรอ อ้าว อ๋อ พอจะเดินไปอุ้มเขายอมแพ้เลยอะทำไมอะหนูไม่สวยหรอ <laughs> ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็เก็บสีได้ค่ะทุกคน